เขาเป็นอะไรของเขาคะเนี่ย
จ้า ได้จ้ะ เดี๋ยวเขาจัดการให้นะ คิดถึงนะครับเตง
เน่มีตรงมีเต็งงุ้งยิงงุ้งยิงคุยกับใครเหรอ
อะไรไม่มีดอก
นายยิ้มเหมือนนายมีความรักหรือว่านายมีความรัก
ไม่มีหรอกไม่มีหรอก
เอ๊ะไม่มีอะไรจริงหรือเปล่า
ไม่มีเลยหรอกแค่ผู้หญิงในเน็ตอะสวยมากเลยนะ
จริงป่ะไหนดูหน่อย
เขาชื่อน้องแองเจลิน่า
เฮ้ยโลเขาขอยืมตังค์ได้ด้วยเหรอ300
เฮ้ยอย่าแอบดูแชทเราดิ น้องเขาว่าน้องเขาจะเอาไปซื้อปากกาแต่น้องเขาขอน้อยเกินไปเราว่าจะให้สัก200เอ้ย302 บาทอะไรเงี้ย
รู้จักเขาเหรอโลเขามาหลอกแกหรือเปล่าโลทำให้เขายืมตังค์
ก็รู้จักกันนานแล้วนะ2 วันไหน โอ้คนสวยขนาดนี้เขาคงไม่หลอกเราหรอกชาร์ตเราไว้ใจ ระดับได้เหรอ
ไว้ใจไม่ได้ดินายไม่ดูข่าวแล้วโล มีข่าวคนหลอกโอนเงินตั้งเยอะ คนสวยขนาดนี้อาจจะไม่มีอยู่จริงก็ได้เขาอาจจะมาหลอกนาย
ถ้าไม่มีจริงเขาเอารูปมาแต่ไหนอ่ะ
AI ครับผม
เขาไม่อยู่จริงเขายังส่งข้อความเสียงมาหาเราอยู่เลย
เขาอาจจะใช้ AI ก็ได้ AI มันเลียนเสียงได้นะ
เฮ้ยไม่ใช่หรอก โอ้คุยกับแกเสียเวลาว่ะโอ้ฉันไปก่อนนะฉันต้องไปโอนเงินให้น้องแองจิลีนา
อ้าวโลฉันเตือนเธอด้วยความเป็นห่วงนะระวังน้ำตาเช็ดหัวเข่านะ ข่าวทุกวันนี้มีการหลอกโดนเอาตังค์ โอโลจะโดนด้วยไหมเนี่ย
ชา เราโดนหลอก
โล น่านง่ายแล้วว่าแล้วเราเตือนแล้วใครไม่เชื่อเรา
พอเราโอนเงินให้เขาแล้ว เราก็เลยจะส่งข้อความไปอ่ะ เขาก็บอกเราไปเลยเขาแบบบิดเคอร์เลอร์เลย
เราเตือนแล้วมิจฉาชีพมีหลายรูปแบบ เขาทำทุกวิธีเพื่อให้เงินจากเรา นี่ก็เป็นรูปแบบหนึ่งนายไม่ควรไว้ใจใครนะโอโล
เชิดเราจะระวังตัวนะ
ไม่เป็นไรแล้วโอโล
เอ้ยอย่าเราเสียใจเราเสียใจ ชาน้องแองเจลิน่าจะหายไปเลย
ไม่เป็นไรอยู่กับแม่นี่ก็ได้
สวัสดีครับผมแองเจลิน่ารอบหน้าถ้าไม่ระวังระวังโดนแองเจลิน่าผู้นี้หลอกเอาเงินนะครับ <laughs>